คุณผู้ฟังคะในช่วงนี้จะชวนคุณผู้ฟังมาร่วมกันบริจาคโลหิตค่ะร่วมกันสร้างศรัทธาแห่งการให้เสริมพลังมงคลชีวิตบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยในระหว่างวันที่ 13-17 พฤษภาคมนี้รับเหรียญ พระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์เป็นที่ระลึกค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยก็เปิดเผยนะคะว่าการบริจาคโลหิตถือเป็นการทำบุญอันยิ่งใหญ่ด้วยการสละโลหิตในร่างกายเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจึงขอเชิญชวนร่วมสร้างศรัทธาแห่งการให้เสริมพลังมงคลชีวิตด้วยการบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ระหว่างวันที่ 13-17 พฤษภาคมนี้ รับเหรียญพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์พุทธศักราช 2558 เป็นที่ระลึกเพื่อสักการะบูชาให้เกิดความเป็นสิริมงคลช่วยให้ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงโดยได้รับการสนับสนุนเหรียญดังกล่าวจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน การบริจาคโลหิตนอกจากจะเป็นทานอันยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์แล้วหลายคนอาจมีความเชื่อว่าการบริจาคโลหิตเป็นหนึ่งในหนทางในการแก้เคล็ดหรือว่าช่วยเสริมดวงชะตานะคะเป็นการสร้างบุญบารมีทำให้ผู้อื่นมีชีวิตรอดต่อไปเพราะว่าโลหิตที่ได้รับบริจาค1ถุงเนี่ยสามารถนำไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบได้3ส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดแล้วก็พลาสมาช่วยผู้ป่วยได้มากกว่า3ชีวิตและการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์โลหิตรักษาผู้ป่วยโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพอานิสงส์แห่งความดีในการบริจาคโลหิตจะเป็นแรงหนุนให้ผู้บริจาคโลหิตมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คุณผู้ฟังที่สนใจก็สามารถบริจาคโลหิตเพื่อรับเหรียญ พระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ได้นะคะที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยถ้าอยู่ในพื้นที่ก็จะมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติ12แห่งทั่วประเทศค่ะหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่7แห่งในกรุงเทพนะคะโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตแห่งชาติ8แห่งในกรุงเทพรวมถึงโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศเลยค่ะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ